สวัสดีครับวันนี้ผมก็
พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องจนสามารถนำไปต่อยอดเพื่อยกระดับการศึกษาให้ดีขึ้น
จะมาเล่นเกมนี้อีกรอบหนึ่งครับ จะเป็นเกมที่
เหนือสิ่งอื่นใดความสุขในการเรียนรู้ของเด็กๆเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้
เขาโหลดมานานมาก เหมือนที่ผมเล่นเกมครั้งที่แล้วนั่นเองนะ
และนวัตกรรมตัวนี้ก็ทำให้เห็นว่า
เหมือนที่ผมเล่นเกมครั้งที่แล้วครับ
น้องๆเก่งขึ้นและมีความสุขในการเรียนมากขึ้นด้วยค่ะ
วันนี้ผมก็จะเล่นเกมถึงห้านาที
เสียงสะท้อนจากผู้ปกครองที่มีต่อนวัตกรรมการเรียนการสอนแบบใหม่ของโรงเรียนบ้านหนองแซงกันไปแล้วนะคะ
แต่ว่าผมจะจะสู้กับอันนี้ยังไง
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะผู้ปกครองเท่านั้นนะครับคุณครูผู้สอนเองยืนยันนะครับบอกว่าเห็นผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจนรวมถึงตัวผู้เรียนก็คือน้องๆเหล่านี้ดีไหมครับ
มา มาสู้กันเลย นะ โอเคนะ โอเค
สวยงามสมใจเลยทีเดียว
มาฝึกกัน
ค่ะซึ่งก็เป็นความพยายามในการพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาของ
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะชนะเปล่า ว่าจะว่าจะว่าจะ วิชานิจามีท่าใหม่เออ
โอกาสหน้าพวกเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปดูที่โรงเรียนไหนก็ได้ว่าอีกหลายโรงเรียนเลยทีเดียวนะครับที่มีนวัตกรรมดีๆแบบนี้ช่วงนี้พวกเราสองคนพร้อมน้องๆทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยอมเตะที่วันพันแมนวันพันแมนเป็นไง โนวอเออเออเออตื้อเออตื้อตื้อตื้อพันแมนตื้อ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 พันแมนตื้อตื้อตื้อพันตื้อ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 พันแมน ตื้อตื้อตื้อวันพันแมนเออวันพันแมน ดูท่าวันพันแมนเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยตอนนี้จะเล่นหนึ่งนาทีกว่าไหม โอ้ยโอ้ย ฝึกมากินเนี่ยนะนั่นต้องสู้อีกรอบหนึ่งได้ไหมโอเคสู้อีกรอบหนึ่งทำไม ฉันจะทำให้นาย โอ้โหพูดเลยของฉันเนี่ยดีๆหน่อยฟุกเออเอาเออจะ จะจะจะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเตะเตะอยู่นั่นแหละเตะนั่นแหละขออภัยนะเสียงจากทีวีนั่นเองเออหนึ่งเอ้ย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  นี่เกมมากวนตีนโนเวอร์ก็เอ้ยกำลังตื้อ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 พานเอาเดิน เอ้ยอืมตื้อตื้อตื้อมันพานตื้อตื้อตื้อพาน พาอันวัดโอ้ยใช้พลังนี้ไม่ได้ จะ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 โอ้ยอย่าอย่าจะเล่นถึงห้านาทีเลยเหรอ จะเล่นถึงโอ้ย บอกห้านาทีเอ้ย ไอเวลาหนึ่งนาทีเออเออเยอะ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 นี่มันถึงห้านาทีจะเป็นสี่นาทีจะเป็นสี่นาที ก่อนเริ่มต้นจากการ โอ้ยโอ้ยอย่าระวังว่าจะได้เข้าแล้วนะ โอเคฉันไม่อยากสู้ต่อไปแล้วเพราะฉันขี้เกียจสู้ แต่นายก็ยังสู้อยู่ได้นะ ครั้งที่แล้วนายคงสู้กับฉันฉันยังแพ้นายเลย นายต้องสู้ฉันอีกฉันอีกนะ นะ นะ มันก็ดีอยู่นะ แต่ว่าฉันจะต่อสู้กับแก แต่ว่าฉันไม่รู้จะทำไงดีกำลังท่าทำท่านี้อยู่ฝึกท่า ฝึกท่าอยู่ โอ้ยอืมโอ้ยฝึกการจะทำขาแก ตอนที่เลย โอ้ยอุตหูฉัน เจ็บขวบ สามพลังนี่โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวจะเปิดสีขนาดนี้ไม่ต้องสีขนาดนี้ ไม่ต้องสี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 โอ้ย ห้านาทีห้านาทีครึ่งผมจะไป ห้านาทีครึ่ง ห้านาทีครึ่งผมจะไปเอาเอาใหม่ห้านาทีห้านาห้านา ห้านาที ห้านาทีครึ่งผมจะไปครับ จะไปแบบไปก่อนสวัสดีครับเออเออ ลาไปก่อนดิ มาสู้กับไอ้นี่ก่อน รู้สึกฉันจะไม่เป็นอมตะแล้วนะ อืมวันพานนี่ไง เอ้ยยายมันอยู่หลังเหรอ มันอยู่หลังเอ้ยเอ้ยเอ้ย อยู่หลังมันอยู่หลังมันอยู่หลังไม่เข้าใจเลย มันอยู่หลังไม่เข้าใจเลย มันอยู่หลังไม่เข้าใจอยู่หลัง ไม่เข้าใจนี่มันทันเมนมันพาน รู้สึกไม่สู้อะไรเลยคุยกันอยู่นั่นแหละว่าใช้พลังไม่ได้ ทำไมถึงใช้พลังไม่ได้ ใช้พลังแล้วมันขี้โกงใช่ไหมไม่ได้ขี้โกงฉันไม่อยากจะขี้โกง ย่า พลังนี้มันดีที่สุดที่โลก เลือดมันไม่ลด เอาอีกรอบหนึ่งไหมเอาอีกรอบเอาทั้งสองสามรอบดีไหม เอาอีกรอบหนึ่งไหมเอาอีกรอบหนึ่งไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ย อืมเอาสักสองสามรอบเอาสักสองสามรอบ จะได้ไม่ต้องมาคุยกับฉันแล้วเออเอาสองสามรอบไป นี่ แน่ แน่โอ้ย ทนไม่ได้แล้วทนไม่ได้แล้ว นี่แน่ มาทีหนึ่งไป มานี่ดิมานี่ดิ ป้องกันได้นะนี่ไง นี่มาครัวโอ้ย มันสามารถมาทานแม่ได้ได้อืม อืมแกสามารถมาทานแม่ได้ด้วยเหรอ แต่ว่าฉันต้องสู้กับแกนะและอมตะและที่สุดเลย ยาตุ่ม รู้สึกเล่นไปแล้วรู้สึกไปเล่นไปแล้วรู้สึกโอ้ยขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อย ขอจับไม่ได้เลยหรอกนี่โดนกระทืบไปทีหนึ่ง มานี่มานี่มานี่ โอ้ยมานี่มาให้จับหน่อยอ๋อ อืมมัวแต่จับมัวแต่จับโอ้ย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 ขอจับหน่อยขอจับไม่ได้เลยเออเออ จะจับไม่ได้ฉันแดงแล้วเห็นไหม เหลือฉันแดงแล้วนึบ เล่นมาหน่อยแล้วเล่นมาหน่อย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฉันจะไม่เอาอีกต่อไป อีกต่อไปนี่ ทึบทึบแม่งโอ้ยโอ้ย จะไปลงในโลกเลยเหรอ นี่นะ เอ้ ฉันมีพลังไง ที่ดีที่สุดในโลก ย่า รู้สึกจับมันมากเกินไปแล้ว ต่อยเดียว รู้สึกเราจะตายแล้วดูโอ้ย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  พุ่งชนพุ่งชน หกนาทีแล้วเกินหกนาทีครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ <laughs> บ๊ายบาย